Morning Story.
สนับสนุนโดยเกลือปรุงทิพย์ เครื่องปรับอากาศอิมิเนนต์ เรื่องดีๆ อยากคุย
เอ๊ะพี่เศษอยู่ไหนนะ
นั่นสิ
นั่นน่ะสิน้องเมย์
อยู่ตรงเพ อ้าวน้องยุ้ยน้องเมย์มากะ
อ้าวพิเศษ ค่ะ
อ๋อค่ะ
เออกันเดี๋ยวไอ้จะลงไปหาเนอ
ค่ะ
สวัสดีค่
อ้าวสวัสดีค่
สวัสดีครั
ะ
ะ
บเป็นจะได้พ้องครับการเดินทาง
โอ้โห วันนี้นะคะ ยุ้ยกับน้องเมย์ลงทุนนั่งรถเปิดประทุนมาหาพี่เศษถึงที่นี่เลยนะคะ
อ้าว รถประทุนเหรอ
ค่ะ
รถอีเต้กะกัน
ใช่แล้วล่ะค่ะ โชคดีว่าที่นี่อากาศดีดีค่ะ นั่งไปชมวิวทิวทัศน์ไปสบายใจมากเลยค่ะ
ครับก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านท่ากันทองตำบลบ้านแซวอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับ
โอ้โห ยินดีอย่างยิ่งค่ะ แล้วก็คงต้องรบกวนนะคะ พี่เศษค่ะ พาเราสองคนไปเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวชุมชนบ้านท่าขันทอง เพราะว่ารู้มาว่าชาวบ้านที่นี่มีวิถีชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์ค่ะ แล้วนอกจากนี้แล้วนะคะ ในเรื่องของอาชีพอาหารการกินนั้นก็ถือว่าอร่อยเลิศอีกด้วย
ครับยินดีต้อนรับครับเอาไปที่บ้านท่ากันทองเลยเนาะ
ก่อนที่จะไปนะคะเมย์อยากทราบว่าวัดแห่งนี้ค่ะชื่อว่าอะไรเหรอคะ
วัดนี้ก็ชื่อว่าวัดวัดพระธาตุสี่หัวกวาน
วัดพระธาตุสีหัว
ค่ะ
ซึ่งเป็นวัดที่โบราณแถวๆอยู่ในเชียงแสนนี่เหลือบากีตี้ละส่วนใหญ่นี่วัดโบราณนี่จะตกลงแม่น้ำโขงไปหมดละแต่บริเวณของวัดนี้ข้างๆวัดเนี่ยก็จะมีหินหินดินดานหินดาน
กวาน ค่ะ
ค่ะ
อยู่ข้างๆวัดเวลาน้ำโขงมานี่ก็จะไปเจอหินดินดานก็
อ๋อ เหมือนเกราะป้องกันไม่ให้ทรุด
ก็ เป็นเกราะป้องกันได้
ค่ะค่ะ
ครับ
โอ้โหสวยมากๆเลยนะคะ
ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจดีย์ตรงองค์นี้นะครับทางทางโบราณคดีนะเปิ้นมาพิสูจน์แล้วว่ามีอายุ
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย กว่าปี
หนึ่งพันสามร้อยปี
โอ้โห
ครับเป็นโบ
โอ้โห
แสดงว่าต้องมีความสำคัญมากๆเลยใช่ไหมคะ
เจน ครับแล้วก็มีพระโบราณอยู่ในบริเวณวัดนี้ตัวครับ
เอาเป็นว่านะคะในตอนนี้ค่ะ เห็นบอกว่าจะพาไปแอวแล้วที่แรกที่พี่เศษจะพาไปไปที่ไหนกันคะ
ครับ ไปที่ ไปที่ทอผ้าก่อน
อืม
เนาะเพราะว่าที่ทอผ้านี้ก็จะเห็นศิลปะเกี่ยวกับการทอผ้าที่ผสมผสานระหว่างอีสานกับล้านนาก็เป็นอีสานล้านนาครับ
โอ้โห อยากเห็นผ้าฝ้ายทอมืออีสานล้านนาแล้ว
อดใจรอไม่ไหวแล้วค่ะพี่ยุ้ยรีบไปกันเลยดีกว่า
งั้นไปกันเลยค่ะ
ไป
เป็นยังไงบ้างน้องเมย์
ดีมากเลยค่ะพี่ยุ้ยเป็นงานฝีมือที่ต้องใช้สมาธิมากเลยนะคะ
อือหือน้องพี่นี่ดูเรียบร้อยขึ้นนิดนึงเลยนะเนี่ย
ค่ะ
พี่เสกคะการทำผ้าฝ้ายทอมือที่บ้านท่าขันทองนี้มีมานานหรือยังคะ
ครับ มีมาประมาณห้าสิบปีแล้วหลังจากที่ชาวอีสานย้ายมาอยู่ที่นี่ก็ติดตัวก็เอาวัฒนธรรมเกี่ยวกับการทอผ้ามาด้วยครับ
ค่ะ
สังเกตเห็นว่าโดดเด่นเหมือนกันนะคะเนี่ยแตกต่างจากที่อื่นยังไงคะ
ศิลปะการทอผ้าของชาวอีสานที่มาจากอีสานนะครับมาใช้มามาผสมผสานกับล้านนาทางเหนือก็เป็นศิลปะล้านนาอีสานอีสานล้านนาครับ ก็จะมีสีสันที่ สีสันที่สดใสหน่อย
ค่ะ
พี่เสกคะนอกจากงานผ้าฝ้ายทอมือที่เป็นลักษณะเป็นผืนแล้วยังสามารถไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อะไรได้อีกบ้างคะ
ได้ครับได้หลายอย่างครับอย่างเช่นทำเป็นหมอนขิดก็ได้
ค่ะ
ทำเป็นผ้าถุงผ้าคลุม ผ้าขาวม้าแล้วก็ที่สำคัญก็คือทำเป็นสลงนี้ได้ครับ
โอ้โห
โอ้โหสีสันสะดุดตามากเลยนะคะ
ใช่ค่ะน้องเมย์
พิเศษคะถ้างั้นผ้าฝ้ายทอมือของบ้านท่าขันทองเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
อืมดีมากๆเลยเนาะพี่ยุ้ยถ้างั้นเราไปเลือกผ้าฝ้ายทอมือไปเป็นของที่ระลึกให้กับคุณผู้ชมเลยดีกว่า
ไอเดียเก๋กูดมากค่ะ
ไปเลยค่ะ
ครับงั้นเชิญเลยครับทางนี้ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเมย์เลือกให้กับคุณผู้ชมค่ะ
จ้ะ
เลือกผืนนี้เลยสีสันปรี๊ดมาก
อ๋อ สีสันสดใส
ค่ะ
ส่วนของพี่เหรอพี่ขอผืนอีกผืนหนึ่งดีกว่าเดี๋ยวนะกำลังดู นี้อ่ะ ผืนนี้แล้วกันค่ะอ่า
สองรางวัลนะคะคุณผู้ชม
โอเค
ครับ
อยากเจอพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านท่าขันทองแล้วค่ะ
ครับไปเลยครับเชิญเลยครับครับ
ไปกันเลยเนาะโอเค
Morning Story เรื่องดีๆ ยามเช้า